นนท์เป็นยังไงบ้างเพิ่งปล่อยเพลงเอ็มวีด้วย
ครับ ครับเพิ่งปล่อยเพิ่งปล่อย เอ็ม วี ครับเพราะ เอ็ม วี เป็น เอ็ม วี ตัวสุดท้ายของอัลบั้ม Seven ครับผมก็ก็เอ่อใช้คำว่าอะไรดีอะเหนื่อย
ยังไงเหนื่อย
<laughs> เหนื่อยแล้วคิดว่าหวังว่าหวังว่าทุกคนน่าจะชอบกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างค่อนข้างยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยด้วยด้วยสิ่งที่เราอยากจะทำกับทีมกับกับเอ่อคนทำงานข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อืม
เรียกว่าก็ เรียกว่าอะไรดีอะ challenge พวกเราทุกคนเหมือนกันเลย
อืมน่าจะเป็นเออ
ก็ดี ก็ก็ดีใจที่ก็ดีใจที่หลายๆคนก็ชอบกับ เอ็ม วี ตัวนี้ครับ
อืม น่าจะเป็น เอ็ม วี ที่แบบว่าระดมสมองกันแบบสุดๆเลยตั้งแต่ทำมากันเลยเขาบอก
สุดๆครับ แล้วก็วิธีการทำงานค่อนข้างยากมากๆ เราใช้เวลานานกว่ามากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ยังไงมันมายังไงไอเดียนี้ในการแบบ
เออ เราโยนไอเดียให้ให้ทีมให้ทีมเป็นแบบว่าเราอยากได้แบบด้วยด้วย feel ดนตรีเรามีความเราใส่ element ของความแบบบลูความความ อาร์ แอนด์ บี บางอย่างลงไปในเพลงให้มันผสมกับความร็อกของ ด้วยตัวคอนเซปต์บั้มเลยครับมันก็เลยแบบว่าเราอยากได้เป็น เอ่อบาร์แจ๊ส feel feel แบบบาร์แจ๊ส feel แบบว่าเออแบบมีความแกสบี้หน่อยๆมีความแบบว่าดู ดู luxury ประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแล้วเหมือนทางทีมเอ่อทางพี่ออมผู้กำกับเนี่ยเขาก็โยนไอเดียมาว่าแบบว่าเออทำทำแบบทำทำขาวดำไหมทำขาวดำเป็นแบบว่าเป็น feel แบบ One Judgment Day อะไร
อ่าพี่ออมนี่ผู้กำกับคู่บุญเหมือนกันเนาะ
ตอนนี้เออ
เออ
ใช่ครับตอนนี้ก็ตอนนี้เป็นอย่างนั้น ตอนนี้เป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้นไปเลย
ตอนนี้พี่ออมเป็นเป็นผู้กำกับคู่บุญไปละ
อืม
ใช่ครับใช่แล้วก็แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะทำกันอีกอีกหลาย ๆ ตัวเหมือนกันครับใช่
อืมเพราะเมื่อกี้นั้นเราบอกว่าไม่เอาอีกแล้วเหนื่อยแล้ว แบบนี้ไม่เอาอีกแล้ว
high concept high concept จะไม่เอาอีกแล้ว
<laughs> ดูไว้แล้วเก็บแล้ว
ไม่เอาอีกแล้ว อาจจะ เอ็ม วี ต่อไปคือ
อ่า
rom-com ง่าย ๆ เลยเรื่องเล่าเรื่องความสัมพันธ์เลยเล่าเรื่องเล่าเรื่องความสัมพันธ์ง่าย
อ่า อ่า
ๆ ดูง่าย
อ่า
ๆ ดูกันชิวๆไม่ต้องไม่ต้องถ่ายกันหนัก
อ่า
ไม่ต้องแบบว่า high คอนทรง concept ไม่ต้องละไม่ไม่เอาละ
ทำไมอ่ะเขาทำออกมาแล้วมันภูมิใจนะ
มันภูมิใจภูมิใจ แต่มันเหนื่อย
เออ สุดท้ายอาจจะบทไม่ได้ก็ได้นะ
อะไรนะ
สุดท้ายอาจจะบทไม่ได้ แพ้เสียง
ผมก็รู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นแหละ
เออเออ
ผมรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นแหละจากจากที่แบบจากที่ทำมาหลายๆอันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เดี๋ยวเราก็เออ แพ้เสียงในหัวอยู่ดี
แพ้เสียงในหัวอยู่ดี ถ้าเราถ้าเราคิดอะไรได้เราก็เราก็อยากทำเลย
อืม เออสำหรับนนท์รู้สึกว่ามันเป็นการปิดจบอัลบั้มของเราที่แบบรู้สึกยังไงกับตัวเองบ้าง
โอ้ สมบูรณ์แบบครับ สมบูรณ์แบบที่สุดเลยแล้วรู้สึกว่ามันก็ ตอบโจทย์ทุกอย่าง ตอบโจทย์ทุกอย่างในในการเป็นเอ่อ
อ่า
เอ็ม วี ตัวที่สามของของอัลบั้มเลยแล้วก็มันก็สามารถเล่าเรื่องคอนเซ็ปต์อัลบั้มที่เราเราอยากจะเล่าได้อย่างครบถ้วน
อ่า อืม
แล้วก็เป็นเป็นเป็นภาพน่าจะเป็นภาพใหม่ ๆ ที่ใครน่าจะน่าจะไม่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันเลย
เพราะมันเป็นภาพที่โตตามตัวนนท์ด้วยแหละ
ใช่ขาวดำด้วยเออนางเอกสามคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออเห็นไหมเลยจัดเต็มเลย
ใช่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 
ทุกอย่าง อ่าพอเป็นเรื่องเพลงแล้วเดี๋ยวปีหน้าประกาศแล้วคอนเสิร์ต Live ด้วย
ครับคอนเสิร์ตเลยครับ
ยังไงมีอะไรอยากจะพูดไหมคะสำหรับคอนครั้งนี้
ก็ เราดูแล้วกันครับเราดูแล้วกัน
ทำไม ทำไมคะ
เออมีแฟนชวนแฟนมาดูเพราะว่าวันเป็นวันวาเลนไทน์วาเลนไทน์พามาเดทพามาเดทแบบว่าเออมีแบบ
ว้า อ่า
เออจะพาแฟนมาโดดก็ได้จะพาแฟนมาฟังเพลงเอ่อน่ารักสบายๆอ่าน่ารักสบายๆเราก็มีเจมีไนน์
อ่า อ่า
เรามีเจมีไนน์เอ่อ T-Pop หน่อยเอ่อ
อ่า
dance dance หน่อยเราก็จะมีเรามีเรามีโฟร์เรามีโฟร์เรามีเรามีภูวินก็จะมี
อ่า
groove groove
อ่า
ถ้าถ้าแฟนคุณชอบหนักๆเรามีณนนท์คิดเพิร์ดให้
อืม
ใช่เรามีณนนท์สามคนให้
อันนี้คือมาล็อกเลยไหม ณนนท์
อะไรนะ ก็ตามช่องของคือคือศิลปิน
อ่า
RISER ทุกคนเนี่ยนะจะมีจะมีช่องที่ตัวเองเรียกว่าตัวเองชอบตัวเองถนัดอยู่แล้วแล้วก็ทุกคนก็จะมีเอ่อทางของตัวเองค่อนข้างชัดเจนเลยครับผมก็จะมีแบ่ง
อ่ามี
part กันดูแลกันไป
ทักไปชวนเขาหรือยัง
อะไรนะ
ทักไปชวนหรือยังอีกสองหนุ่มนั้นอ่ะที่เขาจะแบบอยู่ในแบบ
ยังยังไม่ได้คุยเรื่องเรื่องเรื่องโชว์อะไรกันเลยอะไรเงี้ยแต่แต่หมายถึงว่าอ่ะมันก็จะมีมันก็จะมี เรียกว่าอะไรอ่ะคนที่แนวดนตรีใกล้ๆกันใกล้ๆกันก็จะ
มีคนรู้มือกันอยู่ มีคนที่รู้มือกัน
อ่ะรู้มือกันอยู่มันก็จะมีประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะแบบว่า อาจจะมีอะไรใหม่ๆที่เราจะได้ทำกันอย่างเช่นเอ่อเดินขบวนเอ่อเชิดสิงโต
อืมโอ้ย
เชิดสิงโตหรือว่าเอ่อ
เลยเอ้ยใหม่ๆมากเลยนะ
ใหม่ๆใช่วาเลนไทน์แล้วก็เอ่อเอากวางเรนเดียร์มาไถ
เออ อ่าต่อให้ผ่านคริสต์มาสไปแล้วเราก็จะทำ
สไลด์แจกของขวัญให้กับทุกคนใช่ผ่านไปแล้วเราก็ทำใช่
อืม
แล้วก็นั่งบอลลูนขึ้นไปแล้วก็
อ่า
กระโดดลงมาใส่พาราชูทแล้วก็
อ่า
กระโดดขึ้นไปใหม่
อ่าอันนี้อะโทรหาทุกคนได้เลยตอนนี้ไอเดียนะนนท์บรรเจิดละ
ใช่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 ไม่ต้องโทรหาผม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 เพลอไปคนเดียวนี่แหละ
เออ เอออ้าวแล้วคนจะไม่มีเวแบบไม่มีโอกาสไปแบบน่ารัก T-Pop แบบเจมีไนน์โฟร์ทเขาบ้างเลยเหรอ
เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูเราก็ต้องรอดูเพราะว่าตอนนี้ก็ตอนนี้ก็เรียกว่าเริ่มเริ่มทำกันบ้านกันแล้วทุกคนเริ่มเริ่มทำกันบ้านเริ่มเริ่มคุยกันแล้วว่า
อ๋อ เออ
เอ่ออยากทำอะไรกันเริ่มโยนไอเดียกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็เออ
อ่า
เริ่มเริ่มแบบเริ่มเริ่มจัด list จัดอะไรกันละ
ครับถ้าไม่นับแนวของเพลงที่มันแบบต่างกันอย่างเงี้ยแล้วนนท์อยากลองทำ stage กับใครไหมในในแบบ T-Pop หรือแบบในในค่ายเรา ถ้าไม่ติดว่าต้องไปร็อกอย่างเดียวหรือนั้นแรก
อ่ะถ้ายังถ้ายังไม่เคย collab น่าจะภูวิน
วินอ่ะ
ภูวินตั้งสัตว์ยืนเรายังไม่เคยเราไม่เคยยังไม่เคยยังไม่เคยมี stage ด้วยกันยังไม่ได้มีเอ่อมีทำอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า ใครอะ เพิร์ธแล้วกันไม่เคยขึ้น stage ด้วยกันเลย
หรอจริง
ไม่จริง
เออนี่บ่อยมากเหมือนกันนะ
ไม่จริงไม่จริงคนนี้คือ
ใช่ไหมเออ
คือตลอดเวลาใช่ใช่ใช่
เออ อ่ะอ่ะสุดท้ายรายการเข้าตอน Scarlet Heart และเป็นยังไงบ้างอัปเดตให้ฟังหน่อยครับ
เออ
เข้าคงเข้าป่ากันเนาะ
ดูเดือดขึ้นเรื่อยๆดูเดือดขึ้นเรื่อยๆด้วยความที่เอ่อเนื้อเรื่องมีความเข้มข้น
หรอ ครับ
ค่อนข้างสูงแล้วก็การลงรายละเอียดในหลายๆอย่างนะครับอย่างแบบอ่าเรื่องเสื้อผ้าเรื่อง
อืม
การพูดการพูดจังหวะกล้องนู่นนี่นั่นเอ่อ
อืม
เซตต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้าง ค่อนข้างใช้เวลาประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าแล้วตอนนี้ก็เลย องค์ชายหลาย ๆ คนเขาเนี่ยเขาก็จะมีภาระหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้ว
อ่าอ่า
ใช่มันก็จะมันก็จะแบบว่าเรื่องเริ่มเอ่อ มีคนนี้คิวยังไม่ได้คนนี้ยังไม่ได้รอรอรออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าถ้าได้ก็รีบถ่ายรีบถ่ายรีบไปบางคนบางคนวิ่งเข้ากองแล้วก็วิ่งไปทำงานต่อก็มี
อ่าอุ๊ยสู้ชีวิตกันแบบ
ใช่ สู้ชีวิตกันหมดครับทุกคนทุกคนเต็มที่กันมากๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งทีมงาน
เออ เออแล้วเรา สู้ยังไงบ้าง
ทีม ผมอะครับ
ใช่
ผม ผมออกกองก็สู้ที่สุดแล้ว
เออเพราะ
<laughs> ใช่
เพราะว่าเป็นตัวละครที่หลายคนก็เดาถูกไว้ว่าเนี่ยแหละคนเนี้ยคือนนนละ
รู้ได้ไง
รู้รู้
รู้ได้ไง
รู้
รู้ได้ไงเหรอ
อืม
ก็ก็ก็เอ่อจะทำให้เต็มที่ครับ จะทำให้เต็มที่ครับ
เออไม่พอยิ่งเปิดตัวละครออกมาความกดดันมันยิ่งเพิ่มไหม
เอ่อ ส่วนตัวผมเองอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ากดดันเพิ่มเพราะว่าที่มีอยู่มันก็มากเพียงพอแล้ว <laughs> มากเพียงพอแล้วอะไรแต่เราก็รู้สึกว่าเออเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็เอ่อ
มากพอแล้ว ครับ
create ตัวละครใน
ครับ
รูปแบบของเราที่ไม่ได้เหมือนกับ เวอร์ชันอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันก็จะเป็นมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นเอ่อแสนเทพในแบบของเราเอง
อ่าอ่าโอเคใกล้จะปิดปีแล้วปีนี้สำหรับนนนท์อยากเขาเรียกว่าส่งท้ายคนสุดปีนี้ยังไงบ้าง ปีนี้เป็นยังไงสำหรับนนนท์กับปีหน้า
ปีนี้น่าจะเป็นปีที่เอ่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาตอบได้ปะ
เราจะเจอกันไหมล่ะ
ก็เป็นปีที่เออได้ทำงานหลากหลายครับ แล้วก็งาน เรียกว่าอะไรงานเจอคนค่อนข้างน้อยเพราะว่าก็เข้ากองเข้าอะไรทำงานหลังบ้านซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
อืมอืม
ก็ อ่าทำบ้ามทำบ้ามทำทำอะไรก็รู้สึกว่าเป็นปีสนุกดีครับ แล้วก็คิดว่าปีหน้าน่าจะ น่าจะ ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ
มันขึ้นอีกอ่า
มันขึ้นไปเรื่อยๆใช่ครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ